เป็นไร เป็นไร
เหม็นมากอ่ะ
เป็นไร กูรู้มึงเหม็นอะไร
คือแบบ คนข้างหลังอะ
มึงเหม็นตีนใช่ไหม
ติด
เขารู้
แล้วคือเราต้องทำยังไงก่อน
แล้วอัพอัพ อัพ อัพเก้าอี้
เมื่อกี้ หนูตะโกนลอยๆว่าอุ้ยเหม็นนะเหม็นอะไรก็ไม่รู้อะ แม่งเหมือนจะขยับนิดนึงแต่ก็ยังไม่ยอมใส่รองเท้า
เขาไม่รู้
เขาถอดรองเท้าทำไมก่อนมันเหม็นมาก
เขาไม่รู้
เธอมันเหม็นมาถึงข้างหน้าขนาดนี้เขาไม่ได้กลิ่นได้ยังไงวะแล้วคือหนูต้องทำยังไง หนูต้องบอกเขาบอกว่าขอโทษนะคะตีนเหม็นมากเลยค่ะช่วยใส่รองเท้าหน่อย
อืมไม่เป็นไรมันลงเรือลำเดียวกันละเราต้องผ่านไปด้วยกันนั่นแหละ
ที่รักแล้วเราต้องนั่งเจ็ดชั่วโมง
ทางเขาและเรา ใช่ทางเขาและเราผ่านด้วยกันเขาเชื่อว่าเขาก็ไม่
แล้วหนูปวดหัวหนูเวียนหัวมากแล้วคือหนูหายใจยิ่งหายใจไม่ออกนึกออกปะ
<laughs>
แล้วคือ แอร์โฮสเตสอะ แอร์โฮสเตสอะเขาเอาสเปรย์มาฉีดให้เรานะ แม่งหายไปประมาณสิบวิแม่งกลับมาอีกอะเหี้ย
ไม่
คือต้องทำยังไงก่อน
เราอดทนไง เข้าใจเหรอ